สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยแปด กันนี้นะครับว่าดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานการเงินและความรักนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนนะครับการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นต้องบอกว่าในเดือนมกราคมนี้คุณค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะแสดงความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการงานของคุณได้เป็นอย่างดีแต่ตัวคุณนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่จะรับภาระหรือไปขันอาสาช่วยใครทำงานอาจจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะเหนื่อยหรือต้องวิ่งเกี่ยวกับในเรื่องของการงานมากเลยทีเดียวนะครับการงานของคุณนั้นคุณเป็นคนที่มีความสามารถแต่อาจจะโดดเดี่ยวหรือค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าตัวเองทำงานนั้นด้วยตัวคนเดียวมากสักนิดนึงแต่ตัวคุณนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์พูดจาอะไรก็ค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้จะมีคนคอยแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการงานดีๆโอกาสดีๆให้กับตัวคุณเป็นอย่างมากในช่วงจังหวะเวลานี้คุณค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการทำงานการงานของคุณนั้นจะส่งผลทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกพึงพอใจไม่ว่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆที่มีหรือความสามารถหรือความสำเร็จที่คุณนั้นสามารถที่จะทำได้เพียงแค่ว่าคุณอาจจะเหนื่อยหรือค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานมากสักนิดนึงหรืออาจจะต้องทำงานกับตัวเองมากสักหน่อยอาจจะพึ่งพาอาศัยลูกน้องได้ในบางครั้งบางคราวแต่ตัวคุณนั้นต้องแสดงความสามารถและให้การสนับสนุนลูกน้องลูกน้องและบริวารของคุณนั้นก็จะเกื้อหนุนและช่วยเหลือคุณได้เป็นอย่างดีนะครับต่อไปเป็นเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นคุณได้ไพ่พระศิวะและได้ไพ่พระอภัยมณีป่าผีเสื้อสมุทรนะครับฉะนั้นต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนมกราคมนี้คุณอาจจะได้เงินไม่สมกับที่คุณคาดหวังเอาไว้สักเท่าไหร่นะครับในเดือนนี้คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยอยู่พอสมควรเพราะบางทีนั้นคุณมักจะใช้จ่ายตามอำเภอใจหรือตามใจตนเองมากไปสักหน่อยทำให้คุณนั้นเสียเงินเสียทองโดยไม่จำเป็นสำหรับลู่ทางในการหาเงินด้วยความสามารถของคุณคุณยังมีอยู่อย่างแน่นอนเพียงแค่ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้จะได้เงินก้อนหรือได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั้นอาจจะยังไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้การงานอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคาดหวังไว้ว่าจะได้ผลตอบแทนอย่างที่คุณต้องการก็อาจจะไม่สำเร็จตามที่คุณอย่างที่คุณตั้งใจแต่อย่างน้อยที่สุดก็ยังมีโอกาสเพียงแค่ว่าในเดือนนี้คุณจะต้องมีสติในเรื่องของการหาเงินหาทองหรือในการคิดที่จะทำงานในลู่ทางในการที่จะได้เงินได้ทองในหลายๆด้านแม้กระทั่งในเรื่องของค่าใช้จ่ายคุณจะต้องมีการวางแผนให้ดีอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจอาจจะทำให้คุณนั้นมีปัญหาหรือมีผลกระทบในเรื่องของการเงินการทองในเดือนมกราคมนี้ได้ครับต่อไปเป็นในเรื่องของความรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนมกราคมนี้นะครับคุณได้ไพ่ความไม่เที่ยงสำหรับคนที่โสดนั้นต้องบอกว่าช่วงจังหวะเวลานี้เป็นช่วงจังหวะที่จะมีคนเข้ามาหาคุณแบบฉาบฉวยยังไม่แน่ไม่นอนก็ขอให้คุณนั้นอย่าพึ่งใจร้อนหรือตัดสินใจอะไรเร็วจนเกินไปจะมีคนเข้ามาให้คุณคัดเลือกอยู่มากมายคุณยังเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่บางคนนั้นที่เข้ามานั้นก็ต้องการแค่มาเป็นเพื่อนเที่ยวเพื่อนคุยกับคุณเท่านั้นยังไม่สามารถที่จะลงหลักปักฐานหรือยังไม่สามารถที่จะ มีความรักได้อย่างชัดเจนอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยในเดือนนี้ก็ขอให้ครองตัวเป็นโสดไปก่อนน่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกว่าในเดือนนี้อยากจะให้เอาอกเอาใจใส่กันให้มากๆนะครับอาจจะมีการดูแลรักษาสุขภาพของคู่ครองซึ่งกันและกันนะครับในช่วงจังหวะเวลาในเดือนนี้ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วพยายามหาเวลามีเวลาให้แก่กันบ้างดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันบ้างก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับเพียงแค่ว่าอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่คุณนั้นจะต้องแก้ไขร่วมกันขอให้คุณนั้นจับมือกันไว้กับคู่ของคุณนั้นทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอน และนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนมกราคมนี้ครับ